เอานะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้นะครับอยู่กับผมโกเจี๊ยบเช่นเคยนะครับผม และวันนี้นะครับ มีเพื่อนเพื่อนแนะนำมานะบอกว่าพี่ครับมีเกมสล็อตอยากให้ลองเล่นนะ ก็เลยวันนี้มันลองจัดให้ดูกันสักหน่อยนะครับ นะชื่อเกมว่ามาเฟียหายนะอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองหาดูก่อน แต่จริงๆผมอยากลองเล่นเกมนึงนะผมก็อยากลองเล่นนะเนี่ย มันเป็นรูปหมาป่าครับเกมอะไรนะมันเหมือนเขาบอกเกมใหม่ผมก็อยากลองวันนี้ว่าจะมาลองสัก2เกมดูนะ ไม่เคยเล่นสักครั้งเลยนะ ลองหาดูก่อน ที่เป็นรูปหมาป่าอะไรสักอย่างเนี่ยเลยนั่นนึงนะ เฮ้ยนี่ การไล่ล่าของมนุษย์หมาป่าอะไรนี่เกมนี้เลยอันนี้ผมแค่อยากลองส่วนตัวนะอยากรู้ว่ามันเล่นยังไง ไม่รู้ work หรือเปล่าถ้าไม่ work ก็คงไม่เล่นนะ ไหนดูดิซื้อฟรีได้เท่าไหร่ นี่225นี่375ลอง225ดูก่อนดีกว่า ไหนดูตัวจ่ายมันหน่อยดิ ไม่รู้มันเล่นยังไงนะไม่เคยเห็นใครเล่นด้วยนะผมอยากลองเฉยๆนะ เดี๋ยวลองดูนะทุกคน เอามา1,400นะวันนี้ไม่รู้จะกำไรหรือจะเจ๊งนะ เอาใจเพื่อนๆสายสล็อตกันหน่อยอะไรกันนะมีคน request มาจริงๆผมไม่ถนัดนะครับต้องขอออกตัวก่อนเลยนะเรื่องสล็อตเนี่ย นี่อะไรเนี่ยงงว่ะเอาไปไม่รู้ทรงมั่วทรงกันไปก่อนละกันนะ นี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย คูณหนึ่งแล้วมันจ่ายอะไรยังไงนี่ นี่คือมาเล่นหรือยังนี่ <coughs> บอลฟ้าคืออะไร เอาคูณหนึ่งอย่างเดียวเลยเอา อะไรอ่ะโอ้มันเพิ่มคูณอ่ะเมื่อกี้บอลฟ้าแล้วมันครบอ่ะเมื่อกี้ มีแต่คูณหนึ่งเหรอแล้วไหนมันเงินมันได้อะไรยังไงนี่นี่คือมาเล่นแล้วใช่ไหมนี่ เอ้าคูณสองมา ไอ้บอลฟ้าเต็มแล้วยังไงนี่ว้าว เพิ่มตัวคูณทีละหนึ่งนะ พอจะเข้าใจอยู่นะแต่ว่าก็คือเอาง่ายๆคือเราหาตัวคูณน่าจะหาตัวคูณนะแล้วก็ ไปคูณกับ3 บาทเบ็ดแล้วหรือเปล่าเนี่ย มันคูณเท่าไหร่แล้วนี่มันจะไหลอีกไหมนี่ บึ้ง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  คูณ41เท่าไหร่นี่ไม่น่าเยอะนะ เราซื้ออะไรครับ225โอ้โหขาดทุน100 นึง โอ้อะไรอ่ะมันไม่เห็นได้ลุ้นตรงไหนเลยอ่ะสำหรับผมอ่ะ ผมไม่เฟี้ยวนะไม่ค่อยถูกใจนะ ใช่ไหมกำไร ซื้อไป225ได้มัน123 บาทโอ้กำไรขาดทุนพันไม่เอาละ จะไปเล่นเกมนู้นดีกว่า เกมอะไรนะ มีเพื่อนมาคอมเมนต์มาบอกว่ามาเฟียหายนะหรือหายนะมาเฟียอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นมาเฟียเขาบอกเกมใหม่เล่นให้ดูหน่อยโอเคเดี๋ยวหาก่อนนะ นี่เจอละ หายนะมาเฟียนะ ไม่เคยเล่นนะแต่มีคนบอกว่าลองเล่นให้หน่อยครับเห็นเขาบอกว่ามันดีโอเคก็มาลองให้ดูกันนะดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซื้อ free spin อะไรโอเคมี225นั่นจะซื้อสัก225นะ โอเครอดูนะครับจะรุ่งหรือเปล่าเกมเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ โอเค15หมุนฟรีนะ Y จะรับประกันอำเภอมาคูณ2 1คูณ100อุ้ยได้15หมุนเลยเยอะอยู่นะนี่ เยอะอยู่แต่แถวมันก็เยอะๆนะ มาละปัง Y มันล็อกด้วยเพื่อนๆโอ้เอาแล้ว เฮ้ย เอาคูณ25ด้วย เอาดี มาปุ๊บก็ได้เงินเลยไงโอ้โหกำไรเลยอ่ะโอ้ ซื้อฟรี225เอาเลยสัก10หมุนน่ะมันจะแจกอีกไหมเนี่ย เอาว่ะเกมทรงดีว่ะเพื่อนๆ ขอหน่อยดิไหนอ่ะ เอา ไปซึมเลยดิเฮ้ย เฮ้ย ไหนเอากำไรผมอ่ะพี่นี่มันได้เท่าทุนอยู่เลย แม่งมีตั้งฟรีตั้ง10กว่าหมุนไม่ให้ห้าอะไรเลย โอ้อะไรอ่ะโอ้ ยังคิดว่าเกมจะดีนะตอนแรกโอ้โหพอมันให้ครบปุ๊บมันไม่ให้เลยอ่ะดูดิ แต่เกมมันทรงดีนะขออีก ไหนลองดูดิเกมไม่มีทรงนะเพื่อนๆนะ ดูจะเฟี้ยวเปล่า คือเอาง่ายๆคือ Y มันล็อกถ้ามันไหลใช่ไหมตัว Y ที่เป็นลูกกระเป๋ามันจะเปลี่ยนเป็น Y ใช่ไหม เท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็ พอหมดปุ๊บ Y มันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวคูณนะถ้ามันไม่ได้ไหลแล้วเฮ้ยไหนอะ เอ้า อันนี้ไม่มีกระเป๋านะก็เลยไม่ได้อะไร โอ้แม่งบาทเดียว เหลือ5หมุนแล้วเฮ้ยน้องใช่ปะเนี่ย บางทีมันก็เกิน นี่มี Y แต่กลายเป็นตัวคูณถูกไหม คูณ2คูณ5โอ้โห7 บาท เอ้า เออ เปลี่ยนเป็นตัวคูณ100มา นี่บอกคูณ100อ่ะคูณ22วะเท่าไหร่เนี่ย96คิดว่าเยอะนะ92 บาท100นึงนะเหลืออีก2หมุนนะซื้อไป225นะ งงขาดทุนอีกแล้ว โอ้อีกสักรอบแล้วเพื่อนๆรอบสุดท้ายไป เกมมันมีทรงนะคือแบบว่า feature อะไรมันนะผมว่ามัน hack มันโอเคนะแบบว่าถ้าได้ไหลแล้วเป็นตัว Y แล้วมันล็อกด้วยแล้วก็ มันเป็นกระเป๋าแล้วมันแบบเปลี่ยนเป็นตัวคูณอ่ะเอาตรงคือ feature มันอะดีนะแต่ว่า เหมือนแม่งยังไม่ใช่รอบของเราอ่ะ มันดูไม่แปลกเลยอ่ะ ไหลหน่อยดิเฮ้ย เนี่ยแล้วมันก็เปลี่ยนเป็น ตัวคูณ คือถ้ามันไหลเลยมันแบบได้เยอะๆผมว่ามันก็เฟี้ยวอยู่นะ บ้า เนี่ยไหลดิ เออ เปลี่ยนเป็นตัวคูณดิ เออ เนี่ยขอคูณแบบหนักๆอ่ะคูณ10อะไรเนี่ย เออคูณ18เท่าไหร่ เออมันต้องประมาณนี้นะโอ้140นะแต่ก็ยังตามทุนนะ เออเหลือ11หมุนนะดูดิจะเอาได้ปะ แต่ตัวแบบแถวมันเยอะอะมันดูไม่ค่อยถึงเลยอะแบบ คือต้องลุ้นให้มันไหลอย่างเดียวเลยนะ โอ้10ไม่มาถ้า10มาได้อีกเลยเนี่ย เหงาละ โอ้แล้วมันไม่ได้กำไรเลยว่ะเพื่อนๆ โห เอามีไหม เออมีอีกไหม เออมีอีกไหม หมด 1.35 บาทคูณ2เยอะมากๆ โอ้โห โอเคครับผมว่าเกมมันดีนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่งเราซื้อมาตั้งกี่รอบแล้วเนี่ย 3-4 รอบก็ยังไม่กำไรเลยนะ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โกหน่อยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยฝากเพื่อนๆติดตามกันหน่อยนะครับนะเดี๋ยวมาเล่นให้ดูกันดีกว่านะประมาณนี้นะเจอกันครับ